ท่านแม่ ท่านประเมินฉู่เฟิงไว้สูงมาก แม้แต่หวงฟู่ฮ่าวเย่ก็ยังไม่ได้สิทธิพิเศษเช่นนี้เลย หวงฟู่ฮ่าวเย่นับว่าเป็นอัจฉริยะที่หาตัวจับได้ยาก แต่ว่าฉู่เฟิงได้ตาประทับยุทธถึง 6,000 ตา ซึ่งเหนือกว่าเขามากนัก ข้าคิดว่าเขาคงจะได้รับการยอมรับจากตัวตนบางสิ่งที่ลี้ลับแล้ว ตัวตนบางสิ่งที่ลี้ลับอย่างนั้นหรอ ตัวตนบางสิ่งที่ลี้ลับนั้นมันคือแก่นแท้ของยอดเขาสายหมอก ณ ตระกูลหลี่ ยอดเขาเขี้ยวสิงคาน ฮึบ พี่ชายทำไมที่นี่ถึงได้ดูคึกคืนนักล่าพรรคตันชิงต้องการจะก่อตั้งพรรคที่เทือกเขาเขี้ยวสิงคาน แต่ประมุขตระกูลหลี่มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พรรคตันชิงอย่างนั้นหรอ พรรคตันชิงคืออะไรกัน ท่านผู้นำโอหยาง ศิษย์ของท่านได้พ่ายแพ้แล้ว โปรดนำคนของพรรคตันชิงออกไปจากเทือกเขาเขี้ยวสิงคานด้วย ฮ่าฮ่า คนของตระกูลหลี่ทรงพลังยิ่งนัก แต่ว่าการแข่งขันมันยังไม่จบ ดังนั้นจึงยังไม่มีผู้แพ้และผู้ชนะ ท่านผู้นำโอหยาง ศิษย์ของท่านพ่ายแพ้แล้ว หรือว่าท่านมีศิษย์ที่แข็งแกร่งกว่านี้ พรรคตันชิงของข้าไม่มีผู้แข็งแกร่งกว่านี้แล้ว แต่ว่าวัดฮวงจินพันธมิตรของข้านั้นไม่ใช่ ข้าคือศิษย์คนที่สองของวัดฮวงจิน นามว่าเต้าหยวน ขอเป็นตัวแทนของพรรคตันชิง นี่เป็นการต่อสู้ระหว่างตระกูลหลี่และพรรคตันชิง ทำไมคนนอกอย่างวัดฮวงจินถึงยื่นมือเข้ามาแทรก ประมุขหลี่ พรรคตันชิงและวัดฮวงจินเป็นพันธมิตรต่อกัน จะถือว่าเป็นคนนอกได้ยังไงกันเล่า นี่ผู้นำโอหยาง ท่านกำลังทำผิดกฎกติกาที่ตั้งเอาไว้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าคิดว่าพันธมิตรมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎนะ นิท่าน แม่นางหลี่ฉาน ได้โปรดให้อภัยข้าด้วย เอาล่ะนะ เขาชนะแล้วอย่างนั้นเหรอ หลวงจีนจากวัดฮวงจินทรงพลังมาก หลี่ฉาน รับไปซะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ผู้นำตระกูลหลี่ นี่เป็นการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ ผู้อาวุโสอย่างเราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งนะ เจ้าเป็นใครกัน ทำไมถึงได้กล้ายื่นมือแทรกเข้ามาเช่นนี้ หลวงจีนระยำ ข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง เหรอ